ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน แต่จะดีกว่าหรือไม่ ถ้ามีทั้งลิขิตฟ้า สิริมงคลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเสริมส่งให้ชีวิตสำเร็จ เคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยให้ทุกท่านได้รู้จักพื้นฐานชีวิต ผ่านหลักโหราศาสตร์จีน ที่เปรียบเสมือนหางเสือ นำพาชีวิตของท่านให้ไปได้ถูกทาง สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ sasomboon_channel วันนี้แอดมินจะมาเล่าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวิธีเลือกหุ้นส่วนและคู่ครองให้สมพงษ์กับปีเกิดค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ sasomboon_channel ด้วยนะคะ วิธีเลือกหุ้นส่วนและคู่ครองให้สมพงษ์กับปีเกิด เราจะรู้ได้อย่างไรว่าหุ้นส่วนและคู่ครองของเรานั้น เป็นคู่สมพงษ์หรือเป็นคู่ชง มารับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ คู่สมพงษ์ การเลือกคู่สมพงษ์ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเพื่อนร่วมงาน มิตรสหาย หรือหุ้นส่วน หากได้คนที่เกิดในปีที่เกื้อหนุนกัน จะส่งผลให้ท่านประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน เพราะนิสัยใจคอและดวงชะตาจะเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน มิตรก็จะเป็นปิยมิตรที่เกื้อหนุน หุ้นส่วนก็จะเป็นหุ้นส่วนที่ส่งเสริมกัน นำความมั่นคงมาสู่กิจการ หากเป็นคู่ครองก็จะเป็นคู่ที่เกื้อกูลกัน และจะนำมาซึ่งความสุขในครอบครัว อาจจะมีที่ต้องใส่ใจสักหน่อย คือเรื่องคู่ครอง เนื่องจากฝ่ายชายจะเป็นผู้นำครอบครัวเสียส่วนใหญ่ ดวงชะตาของฝ่ายชาย จึงต้องแข็งกว่าดวงชะตาของฝ่ายหญิงเล็กน้อย จึงจะนำพาครอบครัวให้สงบสุข ปกป้องคนในครอบครัวจากภยันตรายและสิ่งอัปมงคลต่างๆได้ ยกตัวอย่างเช่น หากผู้หญิงเกิดปีชวด ได้คู่ครองที่เกิดปีฉลู ถือว่าเป็นคู่ที่สมพงษ์ เพราะดวงของฝ่ายหญิงจะไม่เหนือไปกว่าดวงชะตาของฝ่ายชาย จึงไม่ข่มดวงชะตาของฝ่ายชายที่เป็นผู้นำครอบครัว ในขณะที่ดวงชะตาก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่า จึงช่วยเกื้อหนุนดวงชะตาของฝ่ายชาย ให้เจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน สุขภาพ ทรัพย์สมบัติ เงินทอง โชคลาภ และวาสนา แต่ในทางกลับกัน หากผู้ชายเกิดในปีชวด แต่ได้ภรรยาเกิดในปีฉลู ดวงชะตาของฝ่ายหญิงแข็งกว่าฝ่ายชาย จึงฉุดรั้งความเจริญก้าวหน้าของฝ่ายชายในทุกๆด้าน หากเป็นเช่นนี้ ครอบครัวนั้นจำเป็นต้องแก้เคล็ด เพื่อหนุนให้บารมีของฝ่ายชายเพิ่มพูนมากขึ้น ดวงชะตาจะได้หนุนเนื่องซึ่งกันและกันไม่ขัดกันเอง การแก้เคล็ดทำได้หลายทาง ท่านเจ้าชะตาฝ่ายชายต้องฝากตัวเป็นศิษย์กับเทพนักรบองค์ใดองค์หนึ่ง เพื่อเสริมด้านบารมีให้เข้มแข็งขึ้น หรืออีกวิธีหนึ่ง ให้ตั้งศาลกวนอูเอาไว้ในบ้าน ให้ฝ่ายชายบวงสรวงทุกๆเช้า จะช่วยให้บารมีเพิ่มพูนมากขึ้น เมื่อบวกกับดวงชะตาที่เข้มแข็งของฝ่ายหญิง จะยิ่งทำให้เจริญรุ่งเรือง หากว่ามีเสาหลักถึงสองเสาคอยค้ำจุน ครอบครัวจะมั่นคงและนำมาซึ่งความมั่งคั่งและรุ่งเรือง ปีชวด สมพงษ์ปีฉลู ฉลูแข็งกว่าชวดในด้านเนื้อคู่ ปีขาลสมพงษ์ปีกุน ขาลแข็งกว่ากุนในด้านหุ้นส่วน ปีเถาะสมพงษ์ปีจอ ดวงชะตาเสมอกัน ปีมะโรงสมพงษ์ปีระกา มะโรงแข็งกว่าระกาในด้านเนื้อคู่ ปีมะเส็งสมพงษ์ปีวอก ดวงชะตาเสมอกัน ปีมะเมียสมพงษ์ปีมะแม ดวงชะตาเสมอกัน นอกจากคู่สมพงษ์แล้ว ก็ยังมีคู่ชง ที่ท่านผู้ฟังควรจะศึกษาไปพร้อมๆกัน สำหรับคู่ชง การเลือกคู่ครอง เพื่อนร่วมงาน หรือหุ้นส่วน ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ใช่ว่าจะทำแบบไม่มีหลักมีการได้ เพราะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น ที่จะทำให้ชีวิตในอนาคตข้างหน้า เจริญรุ่งเรือง หรือว่าลำบาก หลักที่สำคัญมากที่สุดคือ ควรเลือกคนที่ไม่ตรงกับรอบปีชงของตนเอง หากไม่ใช่รอบปีชงทั้งสี่ ทั้งปีหลักและปีรองที่ปะทะกับปีเกิดของคุณ ถือว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมในระดับหนึ่ง แต่อย่างน้อยที่สุด ขอไม่ให้เป็นปีชงหลักเป็นพอ เพราะดวงชะตาจะขัดกันอย่างรุนแรง ทำอะไรจะล้มเหลว ไม่เจริญก้าวหน้า ถ้าเป็นปีรองปีอื่น พออนุโลมได้ แก้เคล็ดไม่ลำบากนัก ถ้าเป็นปีคัก ในครอบครัวจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอยู่บ่อยครั้ง จึงดูเหมือนว่าครอบครัว หรือกิจการที่ลงทุนหุ้นกัน จะลุกเป็นไฟ แต่ทางแก้ไม่ยาก เพียงฝ่ายหนึ่งยอมให้อีกฝ่าย ให้ดีควรเป็นฝ่ายชาย หรือผู้ที่มีดวงชะตาหนุนนำ เพื่อให้อย่างน้อย ยังพอชักนำครอบครัว หรือกิจการไปได้อย่างถูกทิศถูกทาง ในกรณีที่เป็นปีเฮ้ง ต่างฝ่ายต่างก็ชักนำให้เกิดเคราะห์กับอีกฝ่ายไม่หยุดไม่หย่อน มีแต่นำเรื่องร้ายมาสู่กัน และถ้าเป็นธุรกิจ ก็ไม่มีทางเจริญรุ่งเรือง จะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดให้ต้องสะดุด หยุดชะงักเสมอๆ ถ้าเป็นชีวิตคู่ ก็หาความสุขแทบไม่ได้ ให้ท่านแก้เคล็ดด้วยการ ฝากดวงชะตากับองค์เทพไท่ส่วย เพื่อให้ช่วยคุ้มครองดวงชะตา หรือพกยันต์องค์เทพไท่ส่วยติดตัว ทำบุญให้บ่อยครั้งเท่าที่จะทำได้ เพื่อสร้างกุศลบารมีให้กดเคราะห์ที่จะแสดงผล ถ้าเป็นบริษัทห้างร้านใหญ่ ควรจัดพิธีบวงสรวงองค์เทพไท่ส่วยเป็นประจำทุกปี หากเป็นปีผวนี่ก็ร้ายไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน โรคภัยจะเกิดกับคนที่เกี่ยวข้องไม่ขาดสาย คนงานหรือคนรักจะเจ็บนั่นเจ็บนี่อยู่ตลอดเวลา ควรตั้งรูปเคารพเจ้าแม่กวนอิมไว้ในบ้านเรือน หรือในบริษัท เพื่อไว้สักการะบูชา เจ้าแม่กวนอิมเป็นเทพเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ จะช่วยขับไล่สิ่งอัปมงคล ที่จะชักนำให้เกิดโรคภัย อีกทั้งยังช่วยขจัดอุปสรรคและปัญหาต่างๆ ครอบครัวจะอยู่เย็นเป็นสุข ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง และโรคภัยไข้เจ็บ บริษัทหรือกิจการ จะเจริญรุ่งเรืองค้าขายราบรื่น ถ้าไม่สามารถหลีกเลี่ยงปีเหล่านี้ได้ เรียกว่า ความรักบังตา จะให้เลิกรักได้อย่างไร หรือเป็นหุ้นส่วนที่มีทุนรอนที่สมน้ำสมเนื้อ ท่านต้องแก้เคล็ด อาจไม่ต้องถึงกับเลิกรา หรือหาหุ้นส่วนใหม่ให้วุ่นวาย ในเบื้องต้น ให้ทำตามที่บอกไว้แล้ว จะช่วยบรรเทาปัญหา ส่วนที่เหลือ ต้องเสริมมงคลอะไรอีกบ้างนั้น ให้ท่านเพิ่มเติมได้จากหลักเสริมมงคลต่างๆ ที่จะได้บอกไว้ ในคลิปถัดๆไป เรื่องบางเรื่องเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ นี่ก็เป็นสาระน่ารู้ดีๆที่ sasomboon_channel ได้นำมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังในวันนี้ แอดมินหวังว่า ข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่รับฟังไม่มากก็น้อย หากท่านผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาสาระดีๆในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง สวัสดีค่ะ